สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาแนะนำเพจติวสอบครูผู้ช่วยนะคะ วันนี้จะแนะนำทั้งหมด เจ็ด เพจนะคะ เพจที่หนึ่งเป็นเพจชื่อว่าคลังข้อสอบครูผู้ช่วย สอบข้าราชการครู บริษัทคลังข้อสอบจำกัดของอาจารย์นนท์นะคะ ซึ่งก็จะมีข่าวสารเกี่ยวกับการศึกษา เหตุการณ์ปัจจุบันต่างๆ ให้ได้ทราบ แล้วก็มีหนังสือและจัดติวอีกด้วยนะคะ เพจที่สองนะคะ เป็นเพจชื่อว่าเตรียมสอบบรรจุครู อาจารย์ดอกเตอร์ยอดแก้ว แก้วมหิงสานะคะ หรืออาจารย์ยอดนะคะ เพจนี้จุดเด่นก็จะมีข้อสอบให้ได้ฝึกทำมากมาย ซึ่งเพจนี้ใครอยากฝึกทำข้อสอบแนะนำเลยนะคะ จะมีข้อสอบหลากหลาย ทั้งภาคก ภาคขอให้ได้ฝึกทำอยู่ตลอดเลยนะคะ ที่สำคัญมีวิดีโอเฉลยข้อสอบต่างๆอีกด้วยนะคะ ซึ่งเข้าใจง่ายมากๆ และก็จะมีการจัดติวต่างๆให้ได้ติดตามนะคะ ต่อไปเพจที่สามเป็นเพจชื่อว่าลองไผ่นะคะ จุดเด่นของเพจนี้จะเป็นข้อสอบเหตุการณ์ปัจจุบันต่างๆ มีเป็นข้อๆ และที่สำคัญมีแบบเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ให้ได้อ่านย้อนหลังได้ด้วยนะคะ แต่ถ้าอยากได้ข้อสอบเหตุการณ์ปัจจุบันเยอะขึ้นมาและเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ แนะนำให้สมัครรับไฟล์ พี ดี เอฟ เพียง เก้าสิบเก้า บาทนะคะ ใช้ได้ตลอดเลยเพจที่สี่นะคะ เป็นเพจรวมพลคนสอบครูผู้ช่วย วิทยากรบัวแสงใส เพจนี้ก็จะมีข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับการศึกษา การจัดสอบครูผู้ช่วยสังกัดต่างๆ มาอัปเดตให้ได้ทราบอยู่เสมอนะคะ ที่สำคัญมีหนังสือเป็นที่นิยมมากๆ และถ้าทุกคนอยากรู้ว่าดีจริงหรือเปล่า ก็ให้ลองซื้อมาอ่านดูนะคะเพจต่อไปเพจที่ห้านะคะ ชื่อเพจว่าเตรียมสอบครูผู้ช่วย บายพี่หนึ่งจักรยานนะคะ เพจนี้ก็จะมีข่าวสารเกี่ยวกับการศึกษาเช่นเดียวกับเพจต่างๆ การจัดสอบครูผู้ช่วยต่างๆ มาอัปเดตให้ได้ทราบ และมีหนังสือ มีการจัดติวรอบต่างๆอีกด้วยนะคะ เพจที่หก ชื่อเพจรวมพลคนสอบครูผู้ช่วยกับยุทธพงษ์ชัยติวเตอร์ เพจนี้จะมีวิดีโอเกี่ยวกับข้อสอบครูผู้ช่วยให้ผู้ติดตามได้ดูย้อนหลัง และที่สำคัญมีหนังสือจำหน่ายมากมาย มีทุกสังกัดเลยนะคะ และมีข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับการจัดการศึกษาเกี่ยวกับการจัดสอบครูผู้ช่วย เพจสุดท้ายนะคะ ชื่อเพจว่าสถาบันวิทยาการเตรียมสอบรับราชการ ขงเบ้ง เพจนี้ก็จะมีข่าวสารเกี่ยวกับการจัดสอบครูผู้ช่วยสังกัดต่างๆ มีหนังสือจำหน่าย ซึ่งเนื้อหาในหนังสือน่าอ่านเช่นเดียวกับสำนักอื่นๆเลยนะคะ และที่สำคัญมีวิดีโอเกี่ยวกับข้อสอบครูผู้ช่วยต่างๆ ให้ผู้ติดตามได้เข้าไปดูกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ